สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของทางดิว็อค โอริกีหัวหอกมหาเทพของเราที่ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วว่าเจ้าตัวจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปหลังจากช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ และตามการเปิดเผยของทางฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ได้ยืนยันชัดเจนว่าโอริกี้จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับทีมของเรามาแล้วมากมาย และต้องยอมรับว่าความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็มีโอริกี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งในนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีที่นายใหญ่ชาวเยอรมันนำทีมปลดล็อกคว้าแชมป์ระดับทวีปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมก็ได้ทำประตูที่สำคัญเอาไว้หลายลูกด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่การยิงใส่ทางบาร์เซโลนาในรอบตัดเชือกที่สุดท้ายแล้วนำทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ รวมถึงการทำประตูในเกมนัดชิงชนะเลิศให้ทีมคว้าชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอสเปอร์ สองประตูต่อศูนย์จนถลิงแชมป์ไปครอง ล่าสุดโอริกี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษเปิดใจกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร และเขาก็ได้มองย้อนกลับไปที่เส้นทางอาชีพของตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าการคว้าแชมป์ยุโรปคือฝันที่เป็นจริงของเขาแล้ว อันที่จริงแล้วการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นฝันของผมมาตั้งแต่เด็กเลยนะ โอริกี้กล่าว นั่นเป็นความรู้สึกที่คุณทำได้แค่จินตนาการถึงเท่านั้น สมัยที่คุณยังเป็นเด็ก อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่บ้ามากเลยนะ กับการที่คุณได้รับโอกาสลงสนามมา แถมยังเป็นคนที่ทำประตูให้กับทีมได้ในรอบชิงชนะเลิศ มันยิ่งทำให้เกมนั้นเป็นเกมที่พิเศษมากยิ่งขึ้นไปอีก เวลาของผมเหมือนกับหยุดไปเลยในวินาทีนั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องการเปิดใจของผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางดีโอโก้ โชต้าถึงนักเตะใหม่ของเราอย่างทางหลุยส์ ดิอาซกันบ้าง ดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียเพิ่งย้ายจากทาง เอฟ ซี ปอร์โตมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก สิบสอง ล้านปอนด์ ทว่าเขาก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในทันทีเมื่อลงสนามไปแล้ว สิบหก นัดทำได้ สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการแข่งขันในทุกรายการจนเข้ามาอยู่ในหัวใจของแฟนบอลได้อย่างรวดเร็ว นั่นทำให้ล่าสุดนักข่าวก็เข้าไปสอบถามกับเพื่อนร่วมทีมอย่างโชตาว่ามีมุมมองต่อเพื่อนใหม่รายนี้อย่างไรบ้างและคิดว่าเขาสร้าง Impact ได้แค่ไหนนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ผมคิดว่าหลักๆเลยมันคือสไตล์การเล่นของเขานะเพราะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับทีมของเราเขาก็สามารถเข้ากับทีมได้อย่างลงตัวในทันทีโชตากล่าว นั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดอย่างยิ่งของสโมสรแห่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะกับการที่จะหานักเตะซึ่งแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับทีม นอกจากนี้ความกระตือรือร้นที่เขาใส่ลงมาในทุกการเล่นของเขามันคือสิ่งที่เราต้องการด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาดังนั้นแล้วเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากของเรา เรารู้ว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าลงสนามเขาจะมาพร้อมกับพลังแบบเหลือล้นซึ่งนั่นแหละเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ประจำทีมของเราและเขาก็มีสิ่งนั้นอยู่ในตัวของเขาด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูการแข่งขันแดงเดือดระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้กันบ้าง เมื่อทางเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมาประกาศลั่นเลยว่าไม่ว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในอดีตที่ผ่านมานั้นจะเป็นเช่นไรแต่มันจะไม่มีผลใดๆทั้งนั้นกับเกมในสนามตอนค่ำคืนวันนี้ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนผมก็บอกไปแล้วว่าทุกเกมนับจากนี้จะเป็นเหมือนกับนัดชิงชนะเลิศคล็อปป์กล่าว ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมเองไม่อยากจะพูดถึงเกมวันนี้แต่มันจะมีสักนัดที่เสมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศของเราเสมอมานั่นก็คือการเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากจะมีสักเกมที่ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์มันก็คือเกมนี้แหละการได้มีส่วนร่วมกับเกมแบบนี้เป็นเหมือนกับสิทธิพิเศษนี่คือสองสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และความเป็นอริกันของทั้งสองทีมก็ทำให้มันพิเศษมากยิ่งขึ้น คุณไม่จำเป็นจะต้องเคยมาเมืองลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์แต่คุณก็สัมผัสถึงมันได้ผมทราบตั้งแต่ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ประเทศเยอรมันแล้วเช่นเดียวกันกับแฟนบอลทั่วโลกนี่เหมือนกับเป็นเอลกราชิโกของประเทศอังกฤษ ผมโชคดีที่ได้มาเป็นผู้จัดการทีมของหนึ่งในสองทีมที่ดีที่สุดในโลกผมเองก็อยากได้ตั๋วเข้าชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมันไม่สำคัญว่าจะเป็นการแข่งขันในรายการไหนหรือแต่ละทีมจะเล่นได้ดีเพียงใด ทว่า passion และความเป็นอริกันของทั้งสองสโมสรจะทำให้นี่กลายมาเป็นเกมที่ใหญ่เสมอ มันจะกลายมาเป็นเหมือนกับไฟบังคับให้ทุกคนต้องหันมาให้ความสนใจ ผมรู้ว่าบางคนอาจจะดูผลการแข่งขันที่เราเจอกันนัดล่าสุดและคิดว่าผลการแข่งขันในคืนนี้ก็คงจะไม่ต่างกัน หากมันเป็นเช่นนั้นผมคงจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่ผมดีใจที่ไม่มีใครในห้องแต่งตัวของเราคิดแบบนั้น ผลงานในอดีตที่ผ่านมามันไม่ได้มีความสำคัญอะไร ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้สำคัญ อันดับบนตารางก็ไม่สำคัญ สิ่งเดียวที่สำคัญก็คือแนวทางการเล่นของทั้งสองทีมในสนามสำหรับเกมวันนี้ต่างหาก ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูมุมมองของทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกะหลังคนสำคัญของเรากันบ้าง เมื่อหนสุดท้ายที่ทั้งสองทีมเจอกันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดเป็นลิเวอร์พูลที่บุกถล่มเอาชนะยูไนเต็ดคาบ้านแบบยับเยินถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ก่อนที่ทางโอเรกุนนาโซชาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในเดือนต่อมา หลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยูไนเต็ดทางราฟ รังนิกก็เข้ามาคุมทีมแทนเป็นผู้จัดการทีมรักษาการของพวกเขาไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้และจะเป็นคนคุมทีมเผชิญหน้ากับทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ในเกมนี้ด้วย ล่าสุดฟานไดค์ก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับเลยว่าแม้แต่พวกเขาเองก็ยังคาดไม่ถึงว่าจะบุกไปสอนบอลยูไนเต็ดได้อย่างง่ายดายเสียเหลือเกินในเกมที่แล้วแต่ในเกมคืนวันนี้พวกเขาจะไม่ประมาทเด็ดขาด เกมที่เราไปเยือนที่บ้านของพวกเขามันมักจะเป็นเกมที่ยากเสมอนะฟานไดค์กล่าว ทว่าการที่เรากลับออกมาพร้อมชัยชนะถึงห้าประตูต่อศูนย์แบบง่ายดายเช่นนั้นมันเป็นสิ่งที่เราเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความสุขกับผลการแข่งขันที่ออกมาอย่างที่มันควรจะเป็นแน่นอนว่าเรามีความสุขกับมันแต่ในตอนนี้เกมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วนะ พวกเขาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนับจากนั้นเป็นต้นมาดังนั้นในตอนนี้สภาพจิตใจของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจากตอนนั้น พวกเขากำลังพยายามก้าวขึ้นมาติด top four เพื่อโอกาสไปลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าพวกเขากำลังเล่นเพื่ออนาคตของตัวเองนั่นทำให้มันมีความสำคัญกับพวกเขา ส่วนเราเองก็พยายามมีสมาธิอยู่กับตัวของเราและเราก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องเงินเงินทองทองที่กำลังจะไหลเข้าสู่ทีมของเราเพิ่มเติมอีกแล้วครับท่าน อย่างที่เพื่อนๆคงจะเห็นกันไปแล้วเป็นภาพคุ้นตากับโลโก้ Standard Chartered ที่เป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อของลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานตลอดช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุว่าในตอนนี้สโมสรกำลังอยู่ในกระบวนการการหาสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อรายใหม่เข้ามาสนับสนุนทีม แรกเริ่มเดิมที Standard Chartered เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับลิเวอร์พูลด้วยงบประมาณปีละ ยี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ ล้านปอนด์อย่างในปัจจุบัน ทว่าสัญญาของพวกเขากำลังจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสาม และตามการรายงานข่าวจากทางเดวิดออนสตีนนักข่าวเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic อีกสื่อยักษ์ใหญ่จากประเทศอังกฤษก็ได้ยืนยันว่าสโมสรกำลังมีการเจรจากับอีกบริษัทหนึ่งอยู่ บริษัทผู้ให้บริการด้านการเงินระดับโลกยังไม่ได้ต่อสัญญากับทางลิเวอร์พูลนะและแหล่งข่าวของ The Athletic ก็ทราบมาว่าสโมสรกำลังพิจารณาข้อเสนอจากที่อื่นอยู่ออนสตีนกล่าว ทั้งนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าบริษัทดังกล่าวนั้นเป็นบริษัทใดกันแต่ก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่ามันคือทางเชฟรอนบริษัทพลังงานสัญชาติอเมริกันที่กำลังให้ความสนใจในดีลนี้และกำลังเจรจากับทางลิเวอร์พูลอยู่ นอกจากนี้มันยังมีการพูดถึงตัวเลขระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งหากตกลงกันได้จริงมันจะทำให้ดีลนี้เป็นดีลสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีมาแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ